ไกรไทยอ่อน
สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดๆ จากถนนมิตรภาพ ในกำลังมุ่งหน้าออกสู่ไปทางจังหวัดอุดร ตอนนี้อยู่ในจังหวัดขอนแก่นอยู่ครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2562 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา พอดีพอดีครับ
เรื่องนี้ถึงคุณลุงเกรียงไกรแน่นอนครับพี่น้อง
สวัสดีครับ คุณกชกร
สวัสดีครับคุณตำรวจ วันนี้ออกตรวจ
อ่านบ่ออกครับ ครับ สวัสดีครับ
ขออนุ
คุณสัง คุณพี่เป่งทอง มณีอินทร์ คุณกมล ทินไพงาม คุณศักดา คุณตุ้ย ชื่อนามสกุล สวัสดี อ้าว สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะ ผมเสร็จสิ้นภารกิจเครื่องเดียวมื้อนี้ ผู้หมวดแดดเดียว ผมเสร็จสิ้นภารกิจเครื่องเดียว อีกเครื่องหนึ่งยังบ่เสร็จ เดี๋ยวมื้ออีกเครื่องหนึ่งสิได้เตรียม พอดีลืมเอกสาร ลืมเอกสารที่จะไปยื่นต่อ ปปท. และเนื่องจากว่าเครื่องปริ้นของผมอ่ะ มันใช้งานมาโดนนะครับ เครื่องปริ้นใช้งานมาโดน มันก็เลยชำรุด ก็เลยไปซ่อมใหม่แล้ว ซ่อมใหม่แล้ว ทั้งสองเครื่องนั่นละ ภารกิจแรกอยู่ที่กองบังคับการ กองบัญชาการ กองกำกับการสืบสวนเนาะ อยู่กองกำกับการสืบสวน ภาค 4 ภาค 4 ก็เสร็จสิ้นตอนเที่ยง หลังจากนั้นมาผมก็มาอยู่ภูธรภาค 4 อะครับ มาภูธรภาค 4 ก็ได้รับการต้อนรับแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องปราบโกง ปราบโกง โอ้ แคลิฟอร์เนีย สวัสดีครับ แคลิฟอร์เนียตี 3 ด้วยตอนนี้ ก็ได้มาพบท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ท่านพลตำรวจตรีบุญลือ กอบางยางครับ แล้วก็เข้าไปพบพันตำรวจเอกวิโรจน์ พันตำรวจเอกวิโรจน์ ศรีน้ำเงิน ผู้กำกับศูนย์ปราบโกงอะครับ บัดนี้ ที่จริงมื้อนี้ว่าสิไป ปปท. นำมันแหละ แต่ว่าเอกสารมันบ่ครบ มันบ่ครบถ้วน เอา ตาย คือเอาเครื่องปริ้นทับอันนั้นเนาะ บัดนี้ลืมตัวนี้ เอาเครื่องปริ้นไปทับอันนั้นไว้ บัดนี้แหม ทับแผ่นดีวีดีไว้ สวัสดีครับ แม่น้อย ร้านสุรศักดิ์พระเครื่อง ทางออกไปสกล อยู่นี่เขาห้ามแล่นเกิน 90 80 อ่ะ ต้องคานเอาจักหน่อย ออกจากนี่ไปก่อน ค่อยนำมันเต็มที่ก็ได้ดอก พุ้นนะ ไอ้มองอันกล้องพุ้นนะ เห็นบ่ ที่เขาติดตั้งกล้องจับความเร็ว เห็นบ่พุ้นนะ บ่ได้กินดอก รู้จักหมดแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้แล่นอยู่ 70 ก็พอ เลยนี่ไปแล้วค่อยแล่นเร็วก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ต่อหน้ากล้องต้องแล่นส่ำนี้แหละ เขาติดป้ายเตือนไว้ แล้วก็มีกล้องอีกสี่ตัวพุ้นนะ <laughs> บ่ได้กินง่ายๆดอกเดี๋ยวนี้ พุ้นเอากล้อง กล้องสามตัว แล่นฮอด 60 เห็นกล้องพอเลย สวัสดีครับ ชัยวัฒน์ครับ บ่ เอา บ่ตายกับคางเหลืองนั่นแหละ เปิดหน้าสู้แล้ว คดีต่างๆ บ่ตายกับคางเหลือง สู้กับทางตำรวจหนองคายพุ้นละมื้อนี้ ต้องไปจดบันทึกไว้ ไดรฟ์เซฟครับผม แชร์เด้อครับ โอ้ย ขอบคุณครับ แชร์โลด แชร์โลด เอ้า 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 ด่านเวฬุวันไปแล้วเด้อ เขาเลิกเที่ยงพอดีมั้งเด้ เวฬุวันนี่ไปหาตั้งทางใดอีกบุมื้อนี้ เซาตั้งแล้ว อ้าวครับ เมือบ้านแล้ว เวฬุวัน กลับแล้วครับ เขาจะตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยงอ่ะ ด่านเวฬุวัน เอาล่ะ เป็นหยังคืออยากนอนบ่เลิกบ่แล้วเถอะวะ พ้นแล้วก็ไม่ต้องไวครับ แต่ใครบ่ให้ใครแซงก็พอ พ้นกล้องอยู่นี่ อันมันนั่นมี 80 อีก มันมี 90 ได้บัดนี้ บางหนึ่งหันมันเล่นเฮา 80 เลยมานี่มันเล่นเฮา 90 แหมบัดนี้แหม เออ บางหนึ่งหันห้ามเกิน 80 มานี่มาหม่องนี้ห้ามเกิน 90 โอ้ย วิน โอ้ย ตาย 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 แม่งคืออยากนอนจังซี่เนาะ บ่ได้กินลาบแล้วมื้อนี้ มาก่อนเขาเปิด 5 โมงพุ้นเด้อ เวฬุวันเมือบ้านแล้ว บ่ตั้งมื้อนี้ ตั้งแต่ยามมื้อเช้าฮอดเที่ยง ถ้ามิตรภาพบ่ได้อะ มีภารกิจอยู่บ้านอีก มีคุณประเสริฐ คุณประเสริฐสิไปติดอีหยังให้อะครับ บ่แม่นเขตชุมชนมันก็ให้แล่น 90 โอ้ย ปวดเยี่ยวอีกแล้ว ห่าเอ้ย สวัสดีครับ ว่าที่ สส. เสรี บุญประคม พี่เส ลาวเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภู พี่เสรี บุญประคมนี่ ลาวก็ใช้สิทธิ์แต่ของลาวเต็มที่คือกันละพ่อใหญ่เส ใช้สิทธิ์จังไดวะนะ เอาเขาให้เปิดลงสมัคร สส. ลาวก็ลง คันพลาดจาก สส. ลาวก็ฟาด อบต. ฟาดนายกต่อพุ้นแหล้ว บ่ธรรมดาเด้พ่อใหญ่เส เอาซุแนว เอาฮอดแมงตาแตกพ่อใหญ่อันนี้ โอ้ มื้อนี้ถือว่าการทำงานในเชิงรุกได้ผลในระดับหนึ่งเด้ มื้อนี้มาทำงานเชิงรุกกับศรีเชียงใหม่เด้มื้อนี้ กับศรีเชียงใหม่กับตำรวจหนองคายเด้บัดนี้ ห้วยม่วนอยู่เด้
เส้นทางของลูกกำพร้า ชีวิตก้าวหน้า
ฝากเบอร์ 6 เขต 2 เบอร์ 6 อ๋อ สิลง สจ. ลงซุแนว สจ. บ่ได้ก็สิไป อบต.
ปัญญาธรรม เทียนรามส่องนำ ความยุติธรรมนำจิตวิญญาณ ยึดความซื่อสัตย์ ยืนหยัด ด้วยอุดมการณ์ ที่พึ่งสุดท้ายคือศาล
โดนทางไปรษณีย์ไว้ ทางไปรษณีย์ผมบ่จ่ายหัวมันแล้ว คันมันบ่ลงทะเบียนตอบรับมาผมบ่จ่าย ผมถือว่ามันเฮ็ดบ่ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ ผมบ่จ่ายแล้วของผมอ่ะ แต่ว่าผู้อื่นสิจ่ายก็จ่ายไปโลด
แอบน้ำตาไหลเชื่อม
พ่อใหญ่เสเนี่ย เอาจาก สส. ทุกข์พอดีเจ้าอะ
ของแม่คือรักแท้
ขายนาแม่เฒ่าอีกท่งหนึ่งพุ้นแล้ว
ชีวิตก้าวข้ามฝั่ง
เอาฮอดเทศบาลไปนี่ พ่อใหญ่เสอะ ลองเบิ่งซะแล้ว
บินหลาเหนือฟ้าอันดามัน บินผ่านแสงตะวันเจิดจ้า หอบฝันฝ่าคลื่นทะเลมา
ครับ คุณไพฑูรย์
หอบใบ
คุณอูอมรินทร์
ที่แม่รอ
พิมพ์ยากเด้อ ขับรถ อ๋อ คุณวีรพงษ์ครับ สวัสดีครับ คุณวีรพงษ์ คุณวีรพงษ์เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้น้องเขาส่งพระไปให้ท่านเด้อ เขาลืมทุกเทื่อเลยว่าที่ส่งยามใดก็ลืมยามนั้น ของคุณวีรพงษ์อ่ะ
เขียนร่ามส่องนำ ความยุติธรรม นำจิตวิญญาณ ยึดความซื่อสัตย์ ยืนหยัดด้วยอุดมการณ์ ที่พึ่ง
อัธวัฒน์ครับ สวัสดีครับ คุณสุนทร
ตามรอยพระปณิธานราชัน แค่มองสบตาก็รู้คุณค่าภาษาหัวใจ
โอนไปแล้วครับ อ๋อครับ คุณสมพิษเห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ครับ เรื่องเสื้อเด้อ เสื้อผมผลิตมาแค่ 500 ตัว เว้าเรื่องเสื้อจักหน่อยบัดนี้ ถ้าเป็นเสื้อของอเมริกาตัวหนึ่ง 1,184 บาทนะครับ เสื้อนะครับ ถ้าเป็นเสื้อสีขาวนี่ก็สิประมาณ 1,300 1,400 นี่แหละ ถ้าเป็นเสื้อสีขาวของ YouTube อเมริกาที่เขาผลิตนะครับ ผ้าคอตตอน 100% แต่ว่าของผมเนี่ย ไทเฮาผลิตในประเทศไทย ตัวหนึ่ง 500 บาท รวมค่าส่ง EMS แต่ว่าเสื้อของอเมริกาผมก็สั่งอยู่ สั่งบ่มีเงิน สั่งตัวเดียวก็พอแล้ว บ่ต้องสั่งหลาย ครับ สั่งตัวเดียวก็พอ แล้วก็เคสไอโฟนก็สั่งอันหนึ่ง สั่งอยากเบิ่งหน้าตาเขาซื่อๆ นี่ล่ะ อยากเบิ่งคุณภาพของเนื้องานของชิ้นงานซื่อๆ คันมันดีแล้วเขาค่อยสั่งใหม่ สั่งเบิ่งซะก่อน เอาคุณอเนก คุยเรื่องคุณอเนกแล้ว คุณอเนก เห็นคลิปของคุณอเนกบ่ว่าคุณอเนก พึ่งศรีเนี่ย ไปถูกด่านโป่งแค อำเภอวัดโบสถ์หรือสระโบสถ์นี่แหละ สั่งอเมริกาให้จักตัวแน่ ครับ ครับ เอาสีใดคุณกรณ์ เอาสีใดอ่ะ เอาไซส์ใดครับ เอาสีใด ไซส์ใด คุณอเนกลองเบิ่งนะ ด่านแห่งนี้ถ้าว่าตรวจสารเสพติดในร่างกาย คือตรวจฉี่ของคุณอเนกเนี่ย ที่จริงมันต้องลงแบบต่อ 1 ต่อ 2 ต่อ 3 ก่อนสิตรวจจะต้องแสดงบัตรให้ผู้ถูกตรวจเห็นซะก่อนว่าตัวเองมีอำนาจ บ่มีเงิน โอ้ย แม่งเอ้ย นี่รถมันชนกันนะ ไอดีไลน์อะครับ ไอดีไลน์ kraing6789 เด้อ ไอดีไลน์ ไอดีไลน์สำหรับสั่งเสื้อครับ ไอดีไลน์สำหรับสั่งเสื้อ kraing6789 อันนี้เฉพาะสั่งเสื้อ ถ้าคุยเรื่องอื่นบ่ต้องไปคุย ถ้าคุยเรื่องอื่นเอาไปไลน์อีกตัวหนึ่งอะครับ อันนี้เป็นไลน์เฉพาะสั่งเสื้อ อ๋อครับ คุณกชกรครับ ได้ครับ เดี๋ยวดำเนินการให้ครับ เสื้อผลิตมา 500 ตัว เดี๋ยวนี้ได้ประมาณ 200 ตัวแล้วครับ เหลืออีกอยู่ 300 ตัว เสื้อรุ่นนักรบด่านเถื่อนได้ รุ่นนี้เป็นรุ่นนักรบด่านเถื่อน เสื้อรุ่นนักรบด่านเถื่อนนะครับ ตัวละ 500 บาทครับ ถ้าเป็นสั่งยูทูบของอเมริกาตัวหนึ่งประมาณ 1,200 1,300 นั่นแหละ ของเฮา 500 บาท ผ้าคอตตอน 100% อย่างดี ผมสั่งทางไอดีไลน์แล้วครับ ครับ สั่งแล้วครับ เดี๋ยวดำเนินการให้บ่ยากครับ มื้อแลงมีเรื่องตลกตลกสิเว้าให้ฟังเด้อ มื้อแลงเด้อ เดี๋ยวนี้บ่เว้าดอก มื้อแลงค่อยสิเว้า มีเรื่องตลกปนตื่นเต้น มีตลกปนตื่นเต้น แฝงด้วยความรู้ แฝงด้วยความรู้ มีตลกปนตื่นเต้น แฝงด้วยความรู้ เรื่องที่คาดบ่ถึง เป็นเรื่องเข็มขัดสั้นคาดบ่ถึง เออ FC จากประเทศลาว สปป.ลาว สวัสดีครับ อ่านบ่ออก ขับรถระวังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สราวุธ สวัสดีครับ อ้าว หัวโต สราวุธ จันทา นักสู้ที่ราบสูง ผู้บ่เคยท้อแท้ต่อชีวิต หัวโต ตอนเป็นนักเรียนหนองบัวพิทยาคารเนี่ย บ่ธรรมดาเด้ สราวุธ จันทา หน้าตาดี รูปหล่อ พ่อบ่รวยดอก แต่ว่าเต็มไปด้วยความสามารถเฉพาะตัว บ่ว่าสิเป็นฟุตบอล บ่ว่าสิเป็นการเล่นดนตรี คนผู้นี้บ่ธรรมดา หลับตาดีดก็ได้กีตาร์ อีพ่อเอ้ย ดีดทั้งหลังก็ได้ หลับตาดีดก็ได้ เก่งคัก เดี๋ยวนี้ไปทำมาหากินอยู่ทางพุ้นละ ทางระยอง ทางจันทบุรีพุ้นละ ทางเขาสมิง บ่แม่นสมงิเด้ เขาสมิง เขาสมิง บ่ได้พบพ้อกันมาโดนแล้ว สราวุธ จันทา เหลือแต่อดีต เหลือแต่ความทรงจำ เหลือแต่บาดแผลในการต่อสู้นำกันมาสมัย ช่วงสมัยหนึ่ง คิดว่าสิบ่ทุกข์เป็นพุ้นแหล้วพ่อเอ้ย เป็นนักข่าวพุ้นแหล้ว มีฮอดบัตรนักข่าว สราวุธบ่ธรรมดาเด้ หนีฝนบ่มียางลูกพ่อนี่ ไว้คันเล่าได้หัว <laughs> พุ้นแหล้ว สราวุธ สราวุธ จันทา ผมอาจสิขึ้นไปกรุงเทพฯ วันที่ 27 ยามมื้อเช้านะ เข้าไปร่วมงาน แต่ว่าวันที่ 26 นี่ผมมี 25 26 ผมมีประชุมอยู่หนองบัว 27 นี่ผมสิขึ้นไปประชุม ขึ้นไปงานสัมมนาจัดตั้งศาลจราจร อยู่โรงแรมดีอมรันต์ครับ สวัสดีครับคุณบังออน ถนนช่วงนี้กำลังอยู่ในระหว่างซ่อมแซมการตีเส้น เนื่องจากว่าอีกบ่กี่เดือนข้างหน้านี่ เดือนเศษๆ นี่ก็สิเข้าสู่ฤดูกาลเทศกาลอีสานคืนถิ่น เทศกาลสงกรานต์ครับ
สดไปตาไว้ เอฟซีแจ้งมา
ฮะ แม่นหยังเสือ อ้ายเสือสิซื้อซั่นติ หรือจั่งใด เอาพรรคใดก็ได้ มักพรรคใดเอาพรรคนั่นแหละ มักพรรคใดอย่าเอาคนอื่นเป็นผู้นำ เจ้าของมักพรรคใดเอาพรรคนั้นเลย สวัสดีครับ คุณเด่นชัยบาร์เบอร์ คุณไพฑูรย์ ทิพย์ลือชา ผิด พ.ร.บ.คอมก็คือนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ ผิด พ.ร.บ.คอม พ.ร.บ.คอมกับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา มันเส้นกั้นมันบางๆ พ.ร.บ.คอมก็เช่นนำข้อมูลอันเป็นเท็จ ปลอมแปลงข้อมูล โอ้ ผมว่าสิโทรหา เดี๋ยวจักหน่อยผมสิยุติการถ่ายทอดนะ ผมสิโทรหาไอ้กรมการปกครองตัวละลืม ผมมีนัดกับกรมการปกครองไว้แหม โอ้ย อากาศร้อนแฮง อุณหภูมิ 37 องศาพ่อเอ้ย เมื่อวานยัง 20 องศาหนึ่ง มื้อนี้ 37 องศาแล้ว ผมเดินทางกลับภูมิลำเนาครับ ถ้าไม่ได้ดีอย่างใครเขา อย่ากลับภูมิลำเนาให้เขาหยันนะครับเด้อ เอาอัน ผมมีนัดกันกับไอ้กรมการปกครองไหม ขออนุญาตยุติการถ่ายทอดสด มื้อแลงพ้อกันใหม่เด้อ มีทั้งเรื่องมัน มีทั้งเรื่องฮา มีทั้งสาระเด้อ มื้อแลงเด้อ อย่าลืม 3 ทุ่มพ้อกันอยู่ที่ ถ้าเป็นยูทูบช่องนักรบด่านเถื่อนเด้อ